สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่การ Art Talkative อีกครั้งวันนี้ก็สกู๊ปข่าวข่าวเกี่ยวกับก็อดซิลล่ากันนะครับ ไม่คิดว่าจะได้เห็นนะครับ แบบ Official เลย เพราะผมดูมันจะมีแค่ในแฟนฟิกซะอีก นั่นคือ DC Justice League versus Godzilla ปะทะคอง คือมันจะ versus อะไรสองครั้งเนี่ย <laughs> Justice League versus Godzilla versus Kong ด้วย ตกลงใครมันตีกับใครกันแน่เนี่ย หรือว่าแบบมันตีกันทั้งสามฝ่ายเลยนะครับ ซึ่งถ้าใครตามช่องผมมาในนอกจากช่องเนี่ย ก็จะรู้ว่าผมนั้นเนี่ยแต่งแฟนฟิกด้วยนะครับ fan fiction ซึ่งเป็นแนวที่ผมมักจะชอบกันนั่นคือแนวฮาเลมที่เอาอะไรผมชอบนำมายัดรวมกันนะครับ หนึ่งใน fic ที่ผมแต่งเนี่ยก็คือเนี่ยอ่าโนบิตะ crossover กับก็อดซิลล่าแล้วก็ DC ด้วยก็คือโนบิตะแม่งกลายเป็นก็อดซิลล่าผมเอาโนบิตะไปใส่ทุก fic ได้หมดแหละ ไม่ว่าจะ fic นั้นมันจะดูเวอร์วังอลังการได้แค่ไหนนะครับ ซึ่งเนื้อแม่คือผมก็แต่งแฟนฟิกไปก็ไม่อยากจะเชื่อว่าอ่ะถ้าตัดโนบิตะออกอ่ะมันก็มีก็อดซิลล่ากับตัวละคร DC ใช่ไหมแต่ไปตอนเนี่ยห้าสิบสามตอนนะครับ ตอนนี้อ่ะผมไม่ได้แต่งตอนนี้ผมไม่ได้แต่ง fic นี้มาพักใหญ่แล้ว ผมคิดว่าพอมีข่าวไอ้ก็อตเนี่ย ก็เลยว่าจะกลับมาแต่งใหม่และ ผมจะมี fic DC เรื่องหนึ่งมานะครับ fic เก่ามีเป็นยี่สิบ fic ยังไม่จบสักเรื่องนะครับ <laughs> มีไอเดียใหม่ไหมก็คือแบบนึกออกไหมอะไรที่พอมีข่าวใหม่ที่อุ้ยมันน่าจะมาแต่ง fic ได้เว้ยผมก็คิดว่ารีบแต่งก่อนเลยดีกว่าอะไรแบบนั้นนะครับ ดองดองไปเรื่อยแหละอ่ะเข้าเรื่องข่าวก่อน ในเราจะเห็นว่ามันเป็น comic นะครับ เท่าที่รู้มาเหมือนจะเป็นตอนสั้นประมาณเจ็ดตอนนะ อันนี้คือเขาเปิดเผยในงาน San Diego Comic Con นะครับ ในฝั่งของบูธ DC Comic เนี่ยก็มีการประกาศ battle แบบอย่างยิ่งใหญ่อลังการ เพราะเท่าที่ผมรู้นะ ผมไม่จำไม่ได้ลิขสิทธิ์แล้วก็แฟรนไชส์ของ DC เนี่ยมันเป็นของ Warner Brothers ใช่ไหม Monsterverse เนี่ย Warner Brothers จะจำหน่ายก็จริงแต่รู้สึกว่าไอ้คองอะไอ้คิงคองอะมันน่าจะของ Warner Brothers แต่ Godzilla มัน Legendary แบบโดยตรงหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ แต่การที่เอาสองฝั่งนี้มาตีกันเนี่ยมันก็น่าจะแบบ Warner Brothers น่าจะช่วยหนุนหลังอะไรแบบนั้นแหละ และแน่นอนว่าเหมือนอะไรเนี่ยเขาเขียนโดยไบรอัน บักเซลโตถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ ก็เคยเขียนพวกเอ่อมังงะอย่างแบบอะไร The Flash Injustice Detective Comic Batman Fortnite <laughs> อ่านี่มีหมดเจ็ดตอนด้วยกันนะครับ โดยซีนี่คือ Justice League versus Godzilla versus Kong เออเป็นเรื่องราวการปะทะกันระหว่าง Justice League แล้วก็ Legion of Doom ก็พวกเหล่าตัวร้าย DC เนาะซึ่งเหมือนทั้งสองฝ่ายเนี่ยกำลังตีกันอยู่ดีๆจู่ๆไม่มีอีกฝ่ายหนึ่งโผล่มานั่นคือ Godzilla กับ Kong ที่มันตีกันเองอยู่นะครับ เรียกว่าชิบหายไปวอดและโลกเข้าสู่แบบการทำลายล้างนะครับ ซึ่งเหมือนเขาก็ไม่ได้แบบเปิดเผยเรื่องราวอะไรมากเนาะเดาไปว่าเนี่ยมันคือการปะทะกันของแบบหลายฝั่งนะครับ แล้วก็เห็นตัวละคร DC หลายตัวอยู่นะ อ่ะ ดูจากปกหลักก่อนแล้วก็เดี๋ยวมีซูเปอร์แมน อ่าบรูซเวนแบทแมนฮาวจอแดน น่าใช่ฮาวจอแดนเนาะไซบอร์กซูเปอร์เกิร์ลด้วยฮอกเกิร์ลด้วย Flash Wonder Woman นะที่ใน Hawkgirl ในสื่ออื่นบ้างนะครับ ผมชอบ Hawkgirl ในอ่า ดี ซี เอ ยู นะ และในรูปนี้เราก็จะเห็น Green Lantern เวอร์ชันผู้หญิงเจสสิก้าครูใช่ไหมชื่อเธอผมลืมไปแล้ว อ่ามียานของแบทแมนมีคิงคอง ก็อดซิลล่าก็จะว่าดีไซน์นั้นอิงมาจากของ MonsterVerse เลยนะครับคิงคองด้วย ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นเนื้อหาข่าวที่มีการพูดถึงแบบความสำเร็จเบื้องหลังงานสร้างแบบนั้นเนาะผมก็จะไม่พูดถึงแล้วกัน จะมาพูดถึงอ่าเนี่ยพวกแบบงานภาพใน comic นะครับ ก็อดซิลล่าเวอร์ชันนี้ดูดุใช้ได้นะคือนึกออกไหมแบบก็อดซิลล่าปกติตามันดูมีชีวิตชีวามากกว่านี้คือมันดูแบบเป็นสัตว์ที่ดูมีจิตใจหน่อยอ่ะแต่นี่คือมาแบบอสุรกายตัวเริ่มเทิม และดูจากสเกลขนาดตึกเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าก็อดซิลล่าเวอร์ชันนี้ตัวใหญ่กว่าเดิมหรือเปล่านะครับเพราะเนื่องแม้ตึกมหานครเมโทรโพลิสมันก็ไม่ได้เล็กนะมันก็ไม่ตึกสูงเกินร้อยเมตรตั้งหลายตึกไงแต่นี่คือแม่งใหญ่โตมโหระทึกมาก แล้วก็เจอเนี่ยบรูซเวนกับลูอิสไม่ใช่ดิ ผิดคลาร์กเคนกับลุอิสเลนเนี่ยกำลังออกเดทกันนะครับแล้วก็เมโทรโพลิสก็เกิดเรื่องวุ่นวายเมื่อมีก็อตจิปรากฏตัวขึ้นมานะครับ ส่วนฝ่ายนี้น่าสนใจทีเดียวก็คือคิงคอง เราจะเห็นว่ามันเป็นคิงคองเหล็ก แม่ง spoil รูปมาเลยเนาะ <laughs> คิงคองเหล็กนะครับ Mechanic คองเหรอวะ อ่ะอิงจากยุคโชวะมาหรือเปล่านะครับแต่ตัวเป็นสีเขียวนี่เนี่ยหรือว่าแบบมันจะเป็นคิงคองเหล็กที่เสริมคริปโตไนท์โอ้ซูเปอร์แมนแย่แล้วเพราะตอนที่มีข่าวว่าจะมาตีกันเนี่ย ซูเปอร์แมนมันก็เก่งพอสมควรนะคือเข้าใจว่า kaiju มันเก่งแหละแต่ซูเปอร์แมนเลยนะแล้วมี Green Lantern นะที่แบบพลังหลากหลายเนอะไหม คือมันก็น่าจัดการได้นะแต่พอแบบมีคริปโตไนท์มาเกี่ยวนี่ก็น่าจะอะยุ่งยากเหมือนกันแล้ว อ่ะทางฝั่ง Legion of Doom เองก็เหมือนไปยังเกาะกะโหลกเจอ Skull Crawler เนาะ ผมลืมชื่อหมดแล้วอามิชิต้าแบ็กแมนต้าใครว่าลืมผมไม่ดิสฟีดเหรอ <laughs> ผมก็ไม่จำชื่อตัวละคร ดี ซี ทุกตัวนะไอไอลิงที่มันชื่อนะลืมไปแล้ว ดูภาพแล้วกับไอลิงนี่ไปเจอญาติคิงคองออกมามันจะเป็นไงวะ ซึ่งเอาจริงการที่ก็อดซิลล่าเนี่ยไปตีกับตัวละคร comic มันก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับแล้วก็เจอว่ามันมาตีกับมาเวลมาก่อนหน้านั้นเมื่อนานมาแล้วนะครับเนี่ย ก็อดซิลล่าเวอร์ชัน Earth หกหนึ่งหกนะครับ ซึ่งผมยังไม่ได้อ่านที่จริงผมก็สนใจอยากจะอ่านแหละเพราะเนื้อมาแบบก็อดซิลล่าในเวอร์ชันที่แบบดีไซน์ไม่เหมือนไดโนเสาร์มากมาตีกับอเวนเจอร์แล้วมันเป็นยังไงนะครับซึ่ง ในเหมือนใน comic ก็ไม่ได้บอกขนาดชัดเจนนะแต่เหมือนก็อดตัวนี้ตัวใหญ่มากใหญ่กว่าของ MonsterVerse อีกคือน่าจะเป็นก็อดซิลล่าที่ใหญ่ที่สุดรองจากก็อดเอิร์ธเลยนะครับนี่ดูดิตึก Empire State นะตึก Empire State มันสูงประมาณสามร้อยกว่าเมตรก็คือ ถ้าเอาก็อดเอิร์ธมาก็อดเอิร์ธก็น่าสูงเกือบเกือบเท่า Empire State นิดหน่อยเกือบเท่ายอดเนาะอ่ะนี่คือก็อดเอิร์ธใช่ไหม และนี่คือเกือบครึ่งหนึ่งก็อดเอิร์ธอะแสดงว่าไอ้ก็อดตัวเนี้ยมันน่าจะสูงมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรอะ ซึ่งต่อมาถ้าจำได้เหมือนลิขสิทธิ์มันก็ตกแบบหมดแล้วเนาะของก็อดซิลล่ากับโตโฮอันนั้นตัวละครเนี่ยมันก็โผล่มาใน comic มาเวลอื่นแต่ว่ามันถูกเปลี่ยนชื่อไปจากก็อดซิลล่าเนี่ยเป็นสัตว์ประหลาดตัวอื่นแทนแต่รูปร่างมันยังใกล้เคียงกันอยู่นะครับ อ่า อันนี้เป็นรูปปกเนาะ เออ ปกสวยดี แบทแมนนี่มาชุดคลาสสิกมาก คือก็อดซิลล่าดูแบบตัวลายมากเนอะแบบแบบตาเข้าใจเลยว่าเวลาก็อดซิลล่ามันชาร์จถึงเลตาไปสองแสงไงแต่พอไปเวอร์ชันวาด comic นี่คือเหมือนก็อตเหมือนก็อต จี เอ็ม เค เลย <laughs> มันก็ไม่เป็นอสูรร้ายเลยนะครับ แล้วนี่โอ้โหแบบนี่ตีกับคุณอะไรคุณแบทก็ จะได้ตั้งชื่อไอเดียแบทเยเกอร์ แบทยิปซีเรนเจอร์ <laughs> มันมาหุ่นยนต์แบทแมนเลยไงแสดงว่าไอ้ก็อตตัวเนี้ยมันต้อง up scale ด้วยแหละเพื่อให้แบบ นึกออกไหมเอาจริงคือมันไม่น่าสู้ซูแมนได้คือต่อให้มันใหญ่ขนาดซุปมาเองก็มีพละกำลังมหาศาลเหมือนกันไงวันเดอร์วูแมนด้วยเนาะ แสดงว่ามันก็ต้องแบบถ้าไม่ nerf ฮีโร่ลงมันก็ต้อง boost ตัวละคร kaiju ให้มันทรงพลังขึ้นอะแบทแมนมันไปสร้างหุ่นยนต์มาตอนไหนวะมึงเตรียมพร้อมสัตว์ประหลาดยักษ์บุกโลกเลยนะ เนี่ยก็อดซิลล่ามันดูแบบ น่ากลัวก็อดซิลล่ามันมาแบบอสูรร้ายนะครับซึ่งก็น่าสนใจไงเพราะถึงแม้ก็อตหมีจะเคยฆ่าคนเมืองโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจบ้างแต่ใน MonsterVerse เขาก็ไม่เคยแบบ ตีความหรือว่ามองให้เรามองก็อตหมีเป็นเหมือนปีศาจร้ายเหมือนกับก็อตญี่ปุ่นใช่ไหมแต่นี่คือมาแบบน่ากลัวน่ากลัวเลยนะครับ ก็รอดูดูว่าเอออนาคตมันจะมาไปอีล็อไหนนะครับ ซึ่งมันมีอีกรูปหนึ่งอ่ะเนี่ยเนี่ยเป็นรูปที่เหมือนน่าจะเป็น aftermath มันก็คือเมโทรโพลิสโดนพังยับแล้วก็เนี่ย ซูเปอร์แมนที่เหมือนโดนถีบเหยียบตึกใช่ไหมเหมือนโดนถีบเข้าตึกตูมแล้วเหลือแค่ผ้าคลุม แพ้เลยคือโดนเหยียบแค่นั้นแพ้เลยเหรอวะ คือก็ใจว่าก็อดซิลล่ามันเก่งแต่ไม่นึกว่ามันจะเก่งขนาดนี้นะครับ ทั้งเมืองนี่คือกลายเป็น ตอตะโก ลาบเป็นหน้ากองก็เราดูภายภาคหน้านะครับว่าเขาจะทำออกมาในรูปแบบไหนนะครับ ระหว่างที่อัดคลิปจู่ๆภาพกล้องจู่ๆสัญญาณกล้องเว็บแคมมันดับนะครับนั้นนั้นมันก็เลย freeze frame ถ้าเกิดไม่มีหน้าผมต่อก็ขออภัยนะครับผมเพิ่งมารู้ตัวเพิ่งมาเห็นกันเอาชิบหายแล้วกล้องมันดับนะครับ ดังนั้นก็ดูภาพนิ่งไปก่อนแล้วกัน ก็ประมาณนี้นะครับคิดว่าท่านผู้ชมคิดว่าโทนเรื่องมันจะเป็นยังไงก็อดซิลล่ามันจะ โอ พี ขนาดไหนหรือว่าเขาจะ nerf ฮีโร่ลงก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันเยอะนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ